สวัสดีค่ะ สวัสดีที่กาญจนบุรี ตอนนี้แพกำลังลากเราไปที่ บริเวณภายในเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะ เสียงเพลงหยุดแล้วเราสามารถที่จะพากย์เสียงได้แล้ว ดีใจมากเราพากย์เสียงได้แล้ว
ก็วนออกที่ไหนเนี่ย มันจะล่ม
บรรยากาศสวยมาก
ก็คือเรือ
ลมเย็นสบาย ฟ้าเป็นสีฟ้าสดใสมาก เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ๆจ้า
ได้นะ ที่ตึกคือไงยากไง
ทุกวันนี้เหนื่อยว่ะโคตรแปลกที่หมายอ่ะโคตรแปลกอ่ะโคตรแปลก พวก อะไรคือหญิงอ่ะ
แรกเครื่องหมายเต็มเลย
หมายเต็มเลยบอก
คืออะไรวะ13,000คืออะไรวะ เอา
อะไร
13,000น่าจะเริ่มที่ประมาณหมื่นหน่อยๆ
สวยมากเลยค่ะ อยากให้มาเห็นบรรยากาศด้วยกันเนาะปลายฝนต้นหนาวจะเหมือน
แต่ไม่รู้อ่ะ
มองไกลๆทางนู้นนะคะ
อาจารย์หน่อยบอกว่าไม่ใช่ปัญหาที่เราที่ประกันล่มไง้
ทางนู นจะเป็นเหมือนทะเลหมอกเลย แต่ว่าจะเป็นภูเขากั้นอยู่เนาะ จริงๆแล้วเขื่อนจะไปทางนู้นนะคะ คือไปค่อนข้างที่จะไกลมากเนาะไกลมากๆเลย เพราะว่าเขื่อนศรีนครินทร์ เป็นเขื่อน
ล่าสุดไอ้บอกว่า
ขนาดใหญ่นะคะ
เดี๋ยวกูถ่ายกูมาเองบอกว่ามึงไปไหน
คิดว่าพี่ๆหลายท่านก็น่าจะทราบเนาะ
บอกไอ้ถ่ายกู เดี๋ยวกูถ่ายกูเอง โดดมาปุ๊บแม่งลอยก่อนตากล้องแม่งตกไปก่อน ใครบอกกูจะถ่ายกูตากล้องไปก่อนแล้ว
อาจารย์หน่อยยังบอกว่าตามไม่เห็นทัน รุ่นไปแล้ว
บอกกระดาษเขาเป็นตากล้อง
ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ
ล่มมันต้องมีไง
คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ
ตามไม่ดิ
โอ้ยไอ้เอ๋ใส่ตะกั่ว
ตามไม่ทันเอง
ไอ้เอ๋ใส่ตะกั่วรองเท้า
ไม่พี่จะตามมันอ่ะ
ไม่ตามไปไม่ได้
พี่คล้องตะกั่วเสร็จพี่คืนหินด้วยนะ
เพื่อนมึง
ไอ้เอ๋ใส่ตะกั่วยังตามไปเอ๋ไม่ทันนะบ้าป่ะ
แล้วหน่อยไม่ทันเลย
เออ ก็ดูอะไรนะบอกอะไรเย็น ทำไม่ไหวว่ะแข่งแล้วแข่งแล้ว แข่งแล้วเลยดูตามไม่ได้
ผู้บันขอโทษ
วันขอโทษ
แต่ไม่ทัน โอ้น้ำมันคงขึ้น
หาโมเมนต์ที่ไม่มีเสียงเพลงแบบนี้ยากมากเลย
ลอยน้ำ
ต้องรีบถ่าย
จริงเรามันก็น่าหมดเลยนะ
อาโอม อาโอมหา moment ที่ไม่มีเสียงเพลงแบบนี้ยากมากต้องรีบถ่าย <laughs> เพราะปกติเสียงเพลงก็จะเข้าเวลาที่เอาพี่เอาไปลงคลิปมัน
เพราะว่าปีนี้ก็ นะถ้าเกิด ก็
บ้าง
จะต้องปิดเสียงไงแล้วก็พากย์ใหม่
Content creator
สวัสดีค่ะ
ต้องฟังเสียงกันบ้างไม่ใช่ฟังแต่เสียงเพลง
อันนี้บอกใครบอก
ไม่
สามีหรือเปล่าใครไหนเนี่ย
ถ้า มีเสียงเพลงอ่ะ
เสียง
จะต้องปิด
เนียนมาแล้วเนียนมาแล้ว
เดียวเดียวครับ
ใช่ใช่ต้องพากย์เสียงเราใส่เข้าไปใหม่หา moment ที่แบบว่า ไม่มีเสียงเพลงเนี่ยยากมากต้องรีบถ่ายเยอะๆไว้เยอะๆช็อตเนี้ย <laughs> อัดไว้ยาวๆเลย5 นาที3 นาที